ขับรถแซงไม่เป็น ผลจะออกมายังไง เมื่อไหร่ถึงจะขับรถแซงรถคันอื่นได้อย่างปลอดภัยนะ ข้อ 1 ก็ต้องแน่ใจว่ากฎหมายอนุญาตให้แซงได้ หากมีเส้นคู่สีเหลืองระหว่างเลน มันแปลว่าห้ามแซงจ้า 2. ต้องแน่ใจว่ามองเห็นถนนว่าว่างจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามแซงบนเนินเขาหรือว่าทางโค้ง 3. อย่าพยายามที่จะแซงขณะที่รถคันอื่นพยายามจะแซงคุณ รอแป๊บนึง ใจเย็นๆ 4. อย่าพยายามที่จะแซงหากมีรถพุ่งสวนเข้ามาในระยะใกล้เกินไป เพื่อความปลอดภัยของชีวิต 5. ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวของคุณให้เป็นประโยชน์ ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าจะแซงแล้ว เขาไม่ได้ติดไฟเลี้ยวมาไว้เพื่อประดับรถ 6. เร่งความเร็วจนแซงสำเร็จ อย่ายึกยักลังเลจนคนอื่นงง สุดท้าย ข้อ 7 หลังจากที่แซงได้แล้ว มองกระจกมองหลังอีกทีเถอะนะ เพื่อให้แน่ใจว่ามีที่พอให้คุณกลับเข้าเลนตัวเองได้จริงๆ